อำเภอเขมราฐร่วมกับเทศบาลตำบลเขมราฐสภาวัฒนธรรมอำเภอเขมราฐหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนและพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอเขมราฐขอเชิญร่วมสืบสานงานประเพณีแข่งเรือยาวมิตรภาพไทยลาวประจำปี 2558 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทะยานเหนือน่านน้ำสานสัมพันธ์สองฝั่งโขง
ขยับชิงชับถึงมองพายเรือขยับชับชับถึงมองเสียงพิณตดตรงจากภาคอีสาน
วันที่ 21 ถึง 25 ตุลาคม 2558 ณ ลำน้ำโขง หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเขมราฐ วันที่ 21 ตุลาคม 2558 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปพบกิจกรรมเทศกาลอาหาร ลานดนตรี และนันทนาการการประกวดผู้สูงวัยหัวใจไร้ปัญหา วันที่ 21 ตุลาคม 2558 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปพบกิจกรรมเทศกาลอาหาร ลานดนตรี และนันทนาการการประกวดวงดนตรีสตริง
แล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ตรงกลาง
วันที่ 23 ตุลาคม 2558 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปร่วมชมร่วมเชียร์การแข่งขันเรือยาวไม่เกิน10ฝีพาย
ออกมาแล้วครับประเภทเรือฝีพายแล้วครับต่างคนต่างใส่จังหวะเปิดฟ้าบน
เวลา 18 นาฬิกาพบกิจกรรมเทศกาลอาหารลานดนตรีและนันทนาการณลานดอกจานหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเขมราฐวันที่ 24 ตุลาคม 2558 ชมพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประจำปี 2558 พร้อมขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานทางชลมากชมการแสดงของชมรมร้องเล่นเต้นรำพิธีบวงสรวงแม่ย่านางสุดยิ่งใหญ่ตระการตา เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปชมคอนเสิร์ตของสาวดอกหญ้าต่ายอรไทย
ถึงไม่ใช่เจ้าหญิงในนิยาย ก็อยากจะเจอ เจ้าชายในชีวิตจริง
วันที่ 25 ตุลาคม 2558 ร่วมชมและร่วมเชียร์การแข่งขันเรือยาวประเพณีอำเภอเขมราฐรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศ เวลา 18 นาฬิกาชมการแข่งขันชกมวยไทยศึกวันเขมราฐรวมใจต้านภัยยาเสพติด พบคอนเสิร์ตโอพจนา
เจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตากันล้อบ้านหลังทอวังใจน้องมันแค่บางบางถึกเงินเขากวยมันกะเลยแกว่ง
กล้วยอาสยาม
ฉันจะชูเพราะอยากเจอเนื้อคู่เร็วๆอยู่คนเดียวแล้วมันก็แฟวอยากมีคนอยู่ข้างๆ
นุชวิลาวันอาสยาม
คันมักเขาหลา ยอายก็ไปโลก
อย่าลืม อย่าพลาด 1 ปีมีครั้งกับงานประเพณีแข่งเรือยาวอำเภอเขมราฐรับประกันความยิ่งใหญ่โดยนางรัตดาเจษฎาพานิชนายกเทศมนตรีตำบลเขมราฐและคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขมราฐ
ออกพรรษานาวางามเด่น คืนเดือนเพ็ญเย็นล้อลมหนาวเทศกาลวันแข่งเรือยาว มาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจ ไม่เหนื่อยไหมจำพายเหนื่อยไหม พ่อยอดชายคนเก่งของฉัน